เยี่ยมมาก วันนี้มาแบบอาจจะงอมๆดูงอมๆนิดนึงนะเพราะว่าผม เมานิดหน่อย
บ้านเขียวรวมตัวกันที่บ้านหน่อย
<laughs> ผมเมานิดหน่อยนะ
หัวหน้าบอกหัวหน้าบ้านบอกด่วนๆด้วยนะ ให้เวลา10 นาที
อืม
มาไงเนี่ย
เออ
อืม
เป็นไรอยู่ <laughs> เปิดอะไรแบบใดมาเปิดอะไรตรงร่องเอาเลย ว่า อาจจะมามึนๆนิดนึงนะครับวันนี้เนื่องจากผม เมานิดหน่อย <laughs> ไม่นานนี้แหละ ก็อาจจะเบลอๆเล็กน้อยต้องขออภัยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกให้ลูกดูแลหน่อยแล้วกันวันนี้ อันนี้ก็อาจจะตัวติดลุกนิดนึงนะครับทุกคนเนื่องจากโอซีผม เมา ขออภัยครับทุกคนแต่ผมยังไหวนะยังมีสติอยู่ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมยังมีสติอยู่ผมยังไหวอยู่ นอนสบายไหม ฮัลโหล จะบอกว่า
ฮะ
วันนี้ อุ้มมาตลอดนะ
อืม
เมา
แต่วันนี้ต้องนี่นะต้องหลังประมูลต้องมาจบโลคน
อ่าฮะ โอเค แต่ตอนนี้ เมา เมา วันนี้ต้องดูแลหน่อยแล้วนะ เพราะว่าเมา โอเค 3 2 1เข้าโร
เอาเป็นว่าศาสตราจารย์ขอแจ้งให้ทราบนะ นักเรียนบ้านเซเลเทีย ใครที่รู้ตัวว่าเป็นบ้านเซเลเทียน่ะมารวมตัวกันที่ ล็อบบี้ของบ้านหน่อย
เออ
พอดีมีคนเขาอยากจะคุย อะไรด้วยสักหน่อยนะ
เออ เดี๋ยวฉันต้องไปหน้าบ้านตัวเอง
อืม
ต้องไปหน้าบ้าน
อืม
ให้คนเมามา stream ผมจะพยายามมีสติแล้วกันทุกคนเพราะว่าก่อนอันนี้ผมก็ไปล้างหน้าล้างตามาละ ล็อบบี้ตรงไหนแล้วเนี่ย ชั้นบนหรือว่าชั้นล่างกัน เออ เออ วันนี้ก็ตุกหน่อยนะครับทุกคนเนื่องจากเน็ตไม่ค่อยจะดี ไอเนี่ย อาจารย์เหรอ มันจะพยายามมีสตินะครับทุกคน นิดนึงนะวันนี้ ไม่ใช่แค่หึมกึมนะวันนี้ค่อนข้างหนักอยู่ แล้วมั้งนะ
ขอให้นักเรียนบ้านแดงมารวมตัวกันที่บ้านตอนนี้ด้วยครับ ห้องนั่งเล่นบ้านแดงนะครับ
โอ๊ะต้องไปประชุมแล้วนะไปกัน ไปประชุมกันไปประชุมกัน ไปประชุมกัน
โอเคครับ ใส่แว่นด้วยเหรอคะเนี่ย ได้ ศาสตราจารย์ครับ ได้ยินหรือเปล่า
เอาก็เปล่านี่นะก็เห็นนักเรียนบ้านฟ้ารวมตัวกันนี่นะ
เราประชุมกันที่นี่เหรอ
ทำไมเหรอ
เราประชุมกันที่นี่เหรอคะ
ใช่ ฉันเรียกเอง ขอโทษที
เอา
พอดีมีเรื่องจะคุยน่ะ แต่ไม่รู้ว่าคนมาครบกันหรือยังน่ะ
ถ้ามาแค่นี้นี่คือ ระเบิดเลยนะ
วันนี้หัวหน้าบ้านไม่อยู่ ก็ น่าจะคงงั้นน่ะ
ส่วนใหญ่ก็หยุดปีใหม่กันนั่นแหละ
ก็น่าจะเหลือแค่นี้แหละ งั้น เอาเรื่องแรกเลยก็แล้วกันก็คือ ถ้าจำไม่ผิดวันนี้มีกิจกรรมบ้านใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้มีใครลงหรือยัง ต้องการแค่สามคน เรื่องนี้ไม่ทราบเหมือนกันแฮะ
คิดว่าเร็วๆนี้ละมั้งนะ
แต่วันนี้มีงานประมูลอีกนี่ ใช่ไหม
ใช่
อืม ถ้าเป็นรอนจะทำยังไงนะ คนก็น้อย แถม หรือไม่ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือคนอื่นเขาอาจจะยังไม่มาก็ได้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ นี่ อาจจะฟาร์มอยู่ก็ได้ หวังว่าคงเป็นงั้นนะ
หากฟาร์มอยู่ก็คงจะได้ยินเสียงประกาศแล้วก็มาแล้วล่ะ
อืม ก็คงงั้นนะ อ่าแล้วจะไม่มีใครลงจริงๆเหรอ
มันคือขุดแร่ใช่ไหมครับ
ใช่ การแข่งขุดแร่ แข่งกับบ้านอื่นนะ
มัน ไม่อยากลงกันจริงเหรอ
คำถามก็คือจะได้อะไรหลังจากที่ลงแล้วล่ะ
นั่นสิ เขาไม่ได้บอกรางวัลหรือไงนะ
รู้สึกจะแค่ถ้วยละมั้งนะ ไม่ได้บอกอย่างชัดเจน
อืม พลังเวทฉันยิ่งไม่ค่อยมีอยู่
ก็แค่ขุดหน้าพลังกายจำเป็นต้องใช้เวทด้วยเหรอ นอกจากวิ่งเร็วนะนะ
ก็นั่นแหละฉันไม่มีไง
อืม
แล้ว ใครมีบ้างล่ะคนในบ้านฟ้านะ
ฉันน่ะมี แต่ถามจริงก่อนว่าฉันจะลงไปทำไม
แต่ถ้าลงเราก็ได้รางวัลมาไม่ใช่หรือไงนะอาจจะมีรางวัลอื่นอีกก็ได้
แล้วคิดว่าฉันมีคนเดียวอีกสองคนจะมีหรือเปล่านะ
นั่นสินะ ถ้าฉันลงฉันก็คงไม่ไหวช่วงนี้ยิ่งไม่สบายอยู่ด้วย